ได้แบบนี้ ทีนี้เรามาขึ้นดอกกันเลยนะคะ ดอกสีชมพู ตัดเชือกยาวประมาณสี่สิบเซนนะคะ ทบครึ่งนะคะ ดอกหนึ่งจะใช้เชือกประมาณสี่สิบเซน คล้องขึ้นมามัดเหมือนกับที่คล้องเชือกสีเขียวตะกี้นะคะ มัดให้ครบ ด้านละสี่เส้นนะคะ นะคะก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นเราจะมัดปูนะคะ หยิบสองเส้นด้านข้างแล้วก็ปล่อยตรงกลางไว้สี่เส้นนะคะ มัดปูนะคะ แบ่งเชือก ตามเดิมนะคะ แล้วก็มัดเหมือนด้านบนอีกนะคะ ด้านนี้ก็มัดเหมือนกันค่ะ พวงนี้เราจะตัดทีละดอกเลยนะคะ แต่อ่า เพื่อนๆบางคนอาจจะปล่อยยาวแล้วก็ดึงมามัดต่อก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ แต่ที่ทำอยู่จะเก็บไปทีละดอกค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมัดขอบปิดนะคะ มันจะได้ดอกเต็ม ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ โอเค จากนั้นก็มัดปูนะคะ ปิดดอก ปิดขอบจะได้ดอกเต็มค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีการมัดดอกเดซี่นะคะ ใครดูแล้วไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยยังไงก็ทักมาสอบถามได้นะคะ ยินดีแบ่งปันความรู้ให้นะคะ สวัสดีค่ะ